ไหนเอาลาวนู้นมาดูสิงวดที่แล้วออกอะไร แล้วนนป้านางทำไหมยัง ตัวเทียบ หนึ่ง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  ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าวันจะพาน้องๆไปเที่ยวประเทศ เอ่อ เวียดนามเสร็จแล้ว เราก็ไปแวะกินข้าวกันที่ประเทศลาวเนาะ อืม ไปหาของอร่อยอร่อยกินกันที่ลาวเนาะ ไปค่ะ ก่อนจะไปดูตัวเลขก็ มาฟังคำเตือนสักนิดนะคะ คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ไม่สนับสนุนการพนัน ไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีค่ะ ออกมาค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ สี่เหรอ สี่ เดือน เดือนสองใช่ไหม อืม รัฐบาลเวียดนาม เจ็ด แปด เก้า สามห้า สามห้าหนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง หกเจ็ดแปด หก เจ็ด แปด ศูนย์สี่แปด ศูนย์ สี่ แปด เพื่อนๆเป็นไงกันมั่งคะ สบายดีกันทุกคนเนาะ เดี๋ยวนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ให้ประวันทำสูตรแป๊บเดียว ไม่ต้องใจร้อนมีเวลาอีกเยอะแยะ พรุ่งนี้วันอะไร วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม พรุ่งนี้วันเสาร์ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา โอ้ อืม เลขที่หายไป ไม่มี คือสว่างสว่างสว่าง สองงวดนี้มีชนไหม ไม่ชน ชนไหม คือสว่าง คือสว่างหายไป จะเน้นให้อะไรดีเนาะ เลขฮาฮานอยงวดนี้นะ ประวันคิดนะ เลขนี้จะมาสองตัวค่ะ อาจจะมาด้วยกันหรือว่าอาจจะยิงคนคนละตัว นะคะ อาจจะมาล่างตัวบนตัวหรือตัวหนึ่งอาจจะมาหน่วยปกติ ตัวไปหน่วยวีตัวหนึ่งนะคะ โอ้ยว่าเน้นยากมากวันนี้ ซึ่งเลขมันตีคู่กันมาอย่างนี้นะโอ้ฮานอย เพื่อนๆคะเพราะว่าฮานอยอ่ะเนาะเขาปิดไปหลายวันนั้นยังไงเพื่อนๆก็เบาๆมือหน่อยนะ เพราะว่าเขาปิดไปหลายวันอย่างเงี้ยป้าวันก็ไม่รู้เนาะว่าเลขน่ะมันจะโดดไหมนะคะ ป้าวันก็กลัวเลขมันจะโดดกลัวมันจะหลุดนะเนาะยังไงก็เบาๆนิดๆหน่อยๆติดไว้ดูเดี๋ยวเราค่อยดูพรุ่งนี้นะคะวันนี้แบบไหนก็ถ้าใครที่ทุนน้อยก็นั่งดูไปก่อน ถ้าใครที่ทุนเยอะก็ลองดูนะคะเพราะว่าเลขเขาปิดไปหลายวันเนาะป้าวันยังไม่รู้เลยว่าแนวทางเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ อย่างเช่นป้าวันวันนี้ป้าวันก็ไม่ไม่ไม่ซื้อค่ะฮานอย เพราะว่าป้าวันนั่งดูก่อน ซื้อไปถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยก็คือเราเสียเงินนะคะ เนี่ยป้าวันยัง ป้าวันจะเน้นตัวไหนให้อ่ะนี่ เพราะว่าเลขเนี่ยเขามาคู่กันสองตัวเลย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ใส่ลาว ฝั่งนี้ใส่นอยเนาะ เด่น เน้นตัวไหนล่ะ โอ้ยตายแล้วเลขมันมาเท่ากันเลยอะ ถ้าถามว่าชนมากที่สุด ก็คือตัวนี้ แต่พอมาตรงนี้เขาไม่ชนพอมาตรงนี้ พอมาตรงนี้ตรงนี้เขาชน ศูนย์ แต่พอมาตรงนี้เขาชนหก และระหว่างหกกับศูนย์เนี่ยป้าวันจะเน้นอะไรให้ โอ้ทำไมร้อนอย่างเงี้ยเดี๋ยวหันพัดลมก่อน ร้อนจัง ตรงนี้มีชนไหม หรือว่าลาวกับนอยนี่เลขมันจะมาเหมือนกัน เออ เหมือนมาเลเหมือนมาเลกับนอยอะเนาะ มาเลวันนั้นมาเลมาอะไร ลาวมาอะไร ลาวมาสี่เจ็ดใช่ไหมถึงมาเลอะ มาเลออกอะไรละ มาเลออกอะไรอะเพราะวันจำไม่ได้ละไหนอะจดไว้ไหนเขียนไว้ไหน ไหนอะ ไหนอะนางเขียนไว้ตรงไหนอะ ไม่เห็นเหรอ เขียนไว้ตรงไหนอะ วันนั้นมาเลมันออกอะไรหาเพื่อนๆ ป้าวันจำไม่ได้ละ มันมาสามอะไร สามหกใช่ไหม แล้วบนน่ะบนมาอะไร เก้าเก้าสองสี่ใช่ไหม เก้า เก้าสี่สองสาม หก อืม แล้วนอยอ่ะนอยมาอะไร นอยมา โอ้มันออกคนละวันวันนั้นออกวันอะไรวันนั้นออกวันอะไรฮะเพื่อนๆวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ฮะ วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันนั้นเอาแล้วมันทำไมไม่ได้เขียนไว้อ่ะนี่ นอยออก ลาวออกสี่วันนั้นออกอะไรอ่ะ ตรงกับลาวหรือตรงกับอะไรแล้ววันนั้น นางวันที่ว่านอยมัน ลาวมันออกสี่เจ็ดนั้นจดไว้ตรงไหนอะ ฮะ ไม่จะดูนี่เทียบนี่ ว่าตัวเลขมันมาอยู่คล้ายๆกันอะ อืม เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆคลิปอาจยาวสักนิดเดี๋ยวให้ป้าวันคิดแป๊บ ไหนอะนางจดไว้ตรงไหนอะ หืม อืม ลาวออกห้าแปดวันนั้นให้ห้าเก้าลาวออกห้าแปดไม่ใช่ที่ว่ามันออกอะไรแล้วอ่ะ สี่เจ็ดเหรอ ก็จดไว้อะไรอ่ะอะไรอ่ะที่ออกสี่เจ็ดจำไม่ได้แล้วเบอร์ ลาวหรืออะไรแล้วฮะ ลาวหรือมาเล เออไม่มีอันนี้จดไว้ในนี้ไม่มี ไม่รู้ไปจดไว้ตรงไหน เอายุ่งแล้วสิทีนี้ แล้วป้าวันจะไปหาเอาตัวเทียบมาจากไหนอันนี้ เอา ยุ่งเลย สี่เจ็ดเนอะวันนั้นมันออกวันอะไรวันนั้นฮานอยปิดวันนั้นมีลาวกับมาเล อืม มาเลออกอะไร ไม่รู้ จดไว้ไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ อืม อ๋อวันนั้นนี่ให้ลาว สี่เจ็ดมันออกสี่ ให้สี่เนาะ แล้วมันออกสี่เจ็ดมาเลออกสามหก สามกับสี่คือมันคู่ขี้กัน สามกับสี่ เออ สามและสี่ สามและสี่ โอ้เดี๋ยวคลิปยาวแล้วเดี๋ยว สองสามสี่ หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ ไอเนี่ยมันไม่ชนเลยอ่ะ มันจะยังไงไอ้นี่มันมาชน ตรงนี้ อืม อันนี้มันชนตรงนี้เราก็ใช้ตัวเด่นจับซะแล้วเนาะเผื่อมัน เผื่อมันไอ้นี่เนาะ อืม จับยัดตัวเด่นเลย อืมนี่โอเค เพราะว่าอันนี้มันมันอยู่ในโซนไอ้นี้ มันอยู่ในโซนของอ่า นอยวี โซนของนอยวีอันนี้ชนสี่ อันนี้ชนหกอันนี้ชนสี่ ชนหกชนสี่ชนศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดไม่ใช่ หนึ่งสองสาม มันมีแค่สามหน่วยสี่หน่วย ถ้าหกอะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเอาศูนย์ดีกว่า เอาจุนจุนดีกว่าเนาะ มาไม่มาป้าวันไม่รู้แต่ป้าวันก็แนะนำนะนะคะป้าวันนี้ใจป้าวันจริงๆเนี่ยคือเขาชนเท่ากันนั้น ป้าวันนั้นอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาทั้งสองตัวนะคะ นี่ค่ะหกลองนะคะหกลองเขาอาจจะมาด้วยกันก็ได้เพราะว่า เลขงวดนี้ก็ไม่รู้ยังไง เพราะว่ามันเพิ่งเปิดใหม่นั้นเดี๋ยวยังไงก็ เพื่อนๆก็เบาๆกันหน่อยเนาะเพราะว่าเขากำลังเปิดใหม่นั้นเรายังไม่รู้อะค่ะว่าเออเขาจะยังไง เขาจะเปลี่ยนแผงลูกบอลใหม่ไหมเขาจะเปลี่ยนตำแหน่งอะไรใหม่ไหม เรายังไม่รู้เดี๋ยวยังไงก็ให้เขาออกมาสักงวดดูก่อนเนาะว่าเออมันเป็นยังไง หนึ่งสองสาม สองหายไปสองชนสอง เจ็ด สาม หนึ่งสองหนึ่งสองสาม อืม สี่ ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้าเป็นไปได้ไหมอ๋อ ได้ไม่ได้ก็ประวันก็ไม่รู้อะ เออแล้วทำไมไม่มาเขียนตรงนี้ทำไมมาเขียนตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ก็ได้เนาะ อืม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งสอง ความเป็นไปได้มาได้ไหม มันจะมาได้ไหม คิดหนักเลยงานนี้ มันจะศูนย์สี่หรือมันจะศูนย์ห้า ถ้าตรงนี้โอกาสมาด้วยกันสองตัวได้ไหม สี่นี่ก็โอกาสสูงมากแต่สี่เนี่ยสี่มันจะใส่กับอะไรอ่ะ สี่มันจะใส่กับสี่อะไร เออ หกสี่ หกเก้า หกหนึ่ง แล้วทีนี้ ถ้าเน้น ถ้าเจ็ด ถ้าเราลงเจ็ด โอกาสมาไหม โอกาสน้อย อืม เลขเนี่ยมันเหมือนกันเลย กาดเน้นตัวนี้ <coughs> ความเป็นไปได้คือหนึ่งสอง อืม หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอกาสเป็นไปได้สูงไหม หนึ่งสอง ตรงนี้เรามีเก้าไหม ตรงนี้เราไม่มีเก้า อายา เน้นเก้าเหรอ เอาเก้าก็เก้าเอาค่ะ มาก็มาเนาะไม่มาป้าวันก็ไม่รู้แล้วค่ะป้าวันก็ทำตามสูตรนะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอ่าลาวกันละ ซึ่งป้าวันก็จะใช้กระดาษแผ่นเดียวค่ะ ประหยัดค่ะ <laughs> อ่า อันนี้ฮานอย น้อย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  ตูบ อันนี้ประเทศลาว เราแบ่งเขตก่อน แบ่งเขตประเทศฮานอยกับประเทศลาวก่อน นั่ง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  โอ้ เหมือนเด็กปัญญาอ่อนเลยเนาะ เด่น เลขมาเหมือนกันเปี้ยเปี้ยเลย เด่น อันนี้เขาจำกัดเราก็ต้อง จำกัด อันนี้ลงนะคะ อันนี้ไปใส่ยอยักษ์แล้วเพื่อนๆอ่านเองนะ ลาวนี่เอามาดูนี่นี่ คลิปยาวสักนิดนะคะ ให้ประวันคิดสักนิด อืม ความเป็นไปได้ถ้ามามาตัวนี้ ตัวสุดท้าย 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 เน้นชนอะไรไหม ชนหนึ่งสอง หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อื ความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้เขาจะมาอะไร วันเน้นให้ที่อันนี้ดีกว่า ยังไงก็ ลาวนี่ให้เน้นตัวเด่นไว้นะคะให้เน้นตัวเด่นป้าวันไว้นะคะสี่นี่ลงนะคะเด่นสุดๆเนี่ยคือหกนะคะลาวนะคะลาวค่ะ เด่นสุดๆคือหกนะคะ นี่ค่ะลาว อืม เด่นสุดๆคือหก ทีนี้เราก็จะมาจับ หกอะไรเอา หกอะไร อ๋อ สีเขียวดีกว่าเนาะ จะได้แบ่งแยกได้ หกอะไร หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สี่ชุดพอละ หกสี่ อืม ความน่าจะเป็นไปได้ มาไม่มาป้าวันไม่รู้แต่ยังไงป้าวันก็เน้นให้เพื่อนๆนะนะคะว่าให้ซื้อไว้ทั้งหมดนี้นะคะ อันนี้คือความเป็นไปได้ค่ะ อืม เอาค่ะนี่ลาวค่ะลาวลาวลาว ลาว อืม ลาววันที่เท่าไหร่ที่สี่ เดือนสอง หกห้า อันนี้ก็น้อย อะไรสักที สี่ สอง หกห้า หน่อย อะค่ะ มาไม่มาป้าวันไม่รู้โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะใครมีตัวเด่นตัวอะไรก็ลองเอาไปจับไปเทียบดูนะคะมาไม่มาป้าวันไม่รู้ค่ะเอาค่ะแคปค่ะ แคปนะคะเดี๋ยวป้าวันจะไปแล้วอันนี้คือลาวค่ะป้าวันก็ลาวนี่นะคะยังไงก็ให้น้องๆเนี่ยให้เอาเลขเด่นป้าวันเนี่ยเป็นหลักนะคะเน้นเน้นเด่นเป็นหลักนะคะ อ่าอันนี้ป้าวัน ก็ค่อนข้างที่จะเน้นให้ชุดเดียวคือชุดนี้นะคะส่วนไอ้นี่ก็ต้องซื้อด้วยนะคะเผื่อกันลื่นค่ะกันลื่นนะคะ อ่า นอยก็เช่นกันนอยเนี่ยวันนี้เขามาสองตัวเนี่ยค่ะทำออกมาเขามาเท่ากันเลยซึ่งป้าวันก็ลังเลอยู่ยังไงป้าวันก็อย่าทิ้งอะนะคะหกนี้ก็เช่นกันนะนะคะอย่าทิ้งนะคะ เขาอาจจะมาด้วยกันสองตัวหรืออาจจะวิ่งคนละตัวก็ได้นะคะแต่ป้าวันก็เน้นให้อยู่ที่ศูนย์นะคะ เน้นอยู่ที่ศูนย์ค่ะไม่รู้ว่าจะผิดหรือจะถูกเพราะว่าฮานอยงวดนี้อ่ะเพราะว่าเขาปิดไปหลายวันเนาะเพราะให้เดี๋ยวยังไงก็เพื่อนๆก็เบาๆกันหน่อยเนาะนอยอ่ะเนาะ ถ้าใครที่ทุนน้อยก็นั่งดูไปก่อนค่อยซื้อพรุ่งนี้นะคะให้ป้าวันได้ดูแนวทางเขาสักนิดเนาะ เพราะว่าเลขปิดไปหลายวันเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนหมวดเป็นเปลี่ยนหมู่ไอ้ที่ไอ้หลักเขาออกอะไรไหมนะคะ ยังไงก็ดูก่อนเนาะ เออเราหันไปประเทศลาวก่อนเนาะอืมยังไงก็ใช้วิจารณญาณนะมาไม่มาป้าวันไม่รู้ป้าวันเองก็ทำไปตามสูตรอะนะคะเอาค่ะแคปค่ะป้าวันจะไปแล้วค่ะยังไงน้องๆทุกๆคนที่ว่าเข้ามาเอาตัวเลขป้าวันไปซื้อไปหาก็ขอให้ถูกขอให้ปังขอให้มาให้ได้มีเงินกินเงินใช้ภายในครอบครัวนะคะยังไงก็หาค่ากับข้าวก่อนเนาะ แล้วก็หาค่ำแล้วค่อยกินเช้านะคะ ยอดบริจาคทั้งหมดที่น้องอ่ะไม่ใช่บริจาคที่น้องสมทบมากันน่ะนะคะก็ได้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะเดี๋ยวป้าวันก็จะแบ่งไปซื้อของซื้อข้าวสารแล้วก็จะไปแจกค่ะแต่ตอนนี้ฝนลงดอกอยู่ค่ะ ที่บ้านป้าวันฝนตกนะคะเมื่อเช้าก็ตกหนักมาก ฝนหลงฤดูค่ะ เดี๋ยวดูเย็นๆว่าฝนเขาหยุดไหมอะไรไหมยังไงเดี๋ยวป้าวันก็ค่อยออกไปอะนะคะ อ๋อ น้องๆทุกๆคนที่ว่าร่วมทำบุญกับป้าวันมา หรือว่าไม่ได้ร่วมมาป้าวันเองก็ขอส่งผลบุญกุศลเนี่ยให้น้องๆรับทุกๆคนนะคะ ขอให้น้องจงมีโชคมีลาภให้มีเงินมีทองเหลือใช้ น้องให้มาเท่านี้ก็ขอให้กลับไปมากหลายๆร้อยเท่านะคะ เงินทองอย่าได้ขาดมือนะคะ ให้มีโชคมีลาภเข้ามาต่อเนื่อง ให้มีเงินกินเงินใช้ช่วงตลอดโควิดนี่นะคะ เพราะว่าป้าวันเองก็ไม่รู้อะเนาะพอโควิดซาหรือว่าเศรษฐกิจดีขึ้นมาสักนิดป้าวันก็อาจจะปิดช่องก็ได้นะคะ ยังไงก็ เพื่อนๆได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เก็บนะคะเผื่อจะได้เอาไปลงทุนทำอะไรอะเนาะ เพราะว่าป้าวันเองก็ไม่ค่อยว่างอะค่ะ เอาค่ะ แคปนะคะป้าวันจะไปแล้วค่ะ ก็ขอให้น้องๆโชคดีเนาะเดี๋ยวเย็นๆป้าวันก็จะออกไปแจกขนมเด็กๆก่อนเมื่อวานเนี่ย ฝนก็ลงดอกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็ไม่กล้าออกไปตากฝนเนาะกลัวโรคโควิดด้วยกลัวฝนด้วย ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนออกไปซื้อเซเว่นมาสี่ห้าถุงก็เอามาแจกเด็กๆในซอย แค่นั้นเองได้ก็ไม่ครบกัน <laughs> เอาค่ะก็ขอให้น้องๆโชคดีเนาะน้องๆที่เข้ามาใหม่ยังไงถ้ายังไม่รู้แนวทางป้าวันเนี่ย ก็ให้น้องๆค่อยๆศึกษาไปนะคะว่าแนวทางป้าวันเนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ก็เห็นตัวเลขแล้วก็อย่าทุ่มเยอะก่อนดูก่อน ซื้อสักนิดๆหน่อยๆพอให้ได้มีค่ากับข้าวให้ได้มีเงินใช้จ่ายเป็นรายวันไปก่อน ว่าแนวทางป้าวันเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ ป้าวันเข้ามาแล้วป้าวันก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะนะคะ เรามาอยู่บ้านหลังเดียวกัน ยังไงก็มีตัวเลขอะไรดีๆ เด็ดๆก็เอามาโพสต์ เอามาโพสต์ใต้คอมเมนต์ให้เพื่อนๆเขาได้มีทางเลือกกันนะนะคะ เอาค่ะ ยังไงก็ขอให้น้องๆทุกทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ ให้ได้มีเงินใช้จ่ายกันเนาะ บุญกุศลที่ป้าวันทำมาทั้งหมดเนี่ยป้าวันก็ขอส่งให้น้องๆทุกๆคน ให้มีโชคมีลาภให้ได้ทั่วถึงกันหมดทุกคนนะคะ เอาค่ะป้าวันก็คงจะสวัสดีแค่นี้ก่อนนะคะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ